ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้มาพบกับ คุณครูเกรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน กทนะครับ วันนี้นะครับเรามาจะ มาเรียนเรื่องของงานช่าง นะครับ งานช่าง งานช่างที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็จะมีหลักการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ วิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับความปลอดภัย ในการซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับแล้วก็ประโยชน์ในการซ่อมแซม นะครับ มาดูครับหลักการซ่อมแซมนะครับอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ นะครับ อันนี้เลยเราต้องศึกษาการซ่อมแซมที่ถูกต้องก่อนนะครับลงมือนะครับ เมื่อตรวจสอบร่องรอยการชำรุดนะครับ ควรรีบซ่อมแซมทันที นะครับ เพื่อไม่ให้ชำรุดมากขึ้นจน มันซ่อมแซมไม่ได้ นะครับ แล้วก็ซ่อมแซมด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามลักษณะการชำรุดนะครับเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ ใช้ในการซ่อมแซม ให้เหมาะสม นะครับ ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาทนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ นะครับตรวจสอบสภาพการใช้งานของอุปกรณ์ นะครับเครื่องมือ และเครื่องใช้หลังการซ่อมแซมนะครับถ้าอุปกรณ์เครื่องมือและ เครื่องใช้ชำรุดนะครับมีวิธีการซ่อมแซมที่ซับซ้อนหรือมีอันตรายควรบอกผู้ใหญ่ในบ้านให้ซ่อมแซมหรือ จ้าง ช่างซ่อม นะครับ นะครับมาดูวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ เอามาดูก่อนค้อน ยกตัวอย่างค้อนนะครับค้อน ลักษณะการชำรุดนะครับ หนึ่งเลย หัวค้อนเนี่ยหลวม นะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ วิธีการต้องซ่อมแซมต้องมีเอ่อเขามีต้องมี ตอกลิ่มเขาเรียกว่าลิ่มนะครับที่หัวค้อนให้เข้าไปให้แน่นนะครับจึงนำมาใช้งานได้ลิ่มก็คือจะเป็นไม้เศษไม้เล็กๆนะครับ เ, เพื่อจะให้มัน แน่นนะครับ ต่อมาเลื่อย เลื่อยนะครับ ถ้ามันซ่อมถ้ามันชำรุดโดยการให้น็อตที่ยึด ด้ามหลวมนะครับด้าม ได้หลวมก็คือใช้ประแจ นะครับหรือไขควงขันให้แน่นและค่อยไปใช้งาน นะครับส่วนครีม ครีมก็จะมีหลายประเภทนะครับ นะครับครีมชำรุดไม่สามารถ ง้างออกเพื่อใช้งานได้ก็คือต้องหยอดน้ำมันกันสนิม นะครับแล้วง้างออก จนสามารถใช้งานได้ตามปกติ นะครับ กรรไกรตัดกิ่ง นะครับกรรไกรตัดกิ่ง ถ้าน็อตยึดกรรไกรตัดกิ่งหลวมนะครับก็ต้องใช้ประแจขันให้พอดีนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันด้วย นะครับกรรไกรตัดกระดาษกรรไกรตัดผ้าของเรานะครับ นะครับ ถ้าหมุดยึดกรรไกรหลวม และกรรไกรบินวิธีการซ่อมคือถ้ากรรไกรหลวมนะครับก็ ให้จับกรรไกรคว่ำแล้วก็หมุน ลงให้ ลงกับพื้นให้แข็งและจากนั้นก็ใช้ค้อนตอกนะครับ ให้ปลายหมุดแบน นะครับให้จนแน่นเลย นะครับ ถ้ากรรไกรบินนะครับก็ใช้หินลับ หินลับมีดนะครับ ขัดบริเวณที่มีรอยบินนะครับ จนกระทั่งเมื่อใช้ ลองใช้มือลูบนิดหน่อยแล้วมันไม่มีรอยสะดุด นะครับ มาดูการซ่อมแซมเครื่อง ใช้นะครับด้วยการติดกาวชนิดต่างๆนะครับ กาวนี้เป็นสิ่งที่ยึดติดชิ้นงานนะครับ นะครับต้องเลือกใช้ชนิดของกาวให้ถูกต้อง นะครับกาวก็จะมีหลายแบบนะครับอันที่หนึ่งเลยกาวลาเท็กซ์ นะครับกาวลาเท็กซ์ ใช้ติดพัสดุประเภทพวกกระดาษไม้ ผ้านะครับกาวนี้จะไม่ค่อย เอ่อ เหมาะสำหรับ อย่างอื่นนะครับ ส่วนใหญ่จะเหมาะกับพวกกระดาษ ที่เราใช้ติดชิ้นงานของเรา กาวยาง ติดประเภทพวกหนังพวกยางพวกนี้ นะครับกาวร้อน พวกนี้ประเภทพวกเซรามิกกระจกหรือพลาสติกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งกาวซิลิโคนชนิดแท่ง และปืนยิงกาวใช้ติดประเภทพวกไม้พลาสติกหิน ครับวัสดุธรรมชาติเช่นเปลือกหอย พวกนี้นะครับ นะครับเราอาจจะเคยพบเคยเคยได้สัมผัสมาแล้วนะครับกาวพวกนี้ ต่อมาอย่างอย่างสิ่งสำคัญที่เราใช้งานบ่อยนะครับ สมุดหนังสือ นะครับโดยเฉพาะพวก สันปก สมุดหรือหนังสือขาดหรือหลุดนะครับ วิธีซ่อมก็ต้องใช้กาวลาเท็กซ์นะครับกาวใส นะครับสกอตเทป นะครับ ติดสันหมุดหนังสือเข้า เข้ากับเข้าเอ่อเข้าปกกระปกให้แน่นนะครับ กล่องใส่ของเครื่องใช้นะครับที่ทำมาจากไม้อัด นะครับ ลักษณะการชำรุดก็คือ เครื่องใช้ที่เป็นไม้อัดนะครับซึ่งประกอบ ติดกันหลุดออกมานะครับอันนี้อาจจะต้องใช้กาวลาเท็กซ์ได้ นะครับ ติดประกบบริเวณที่ เราต้องการซ่อมแซม นะครับ ต่อมารองเท้า รองเท้า หรือกระเป๋าหนังพวกนี้นะครับ พวกนี้อาจจะเป็นพื้นรองเท้านะครับ ที่เปิดออก นะครับหรือกระเป๋าหนังที่หลุด นะครับ ก็ต้องดู ส่วนที่ชำรุดนะครับใช้กาว ติดพื้นรองเท้าเข้ากับตัวรองเท้านะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้กาวเป็นกาว เขาเรียกว่าเป็น ประเภทนี่กาวร้อนอย่างนี้นะครับหรือกาวยาง นี่เออกาวยางนะครับกาวร้อนนี่อาจจะพอมันมันถ้าเรามันติดไม่ดีแล้วมันมันมันจะกรอบ นะครับ ต่อมากรอบรูปแจกัน นะครับอันนี้อาจจะต้องใช้กาวซิลิโคนติด วัสดุที่หลุดออกมานะครับ มาดูประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับเครื่องมือและเครื่องใช้นะครับหนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ นะครับสองวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ชำรุดสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะครับไม่ต้อง ไปเสียเงินนะครับนี่ข้อสามนะครับประหยัดค่าใช้จ่าย ในการจ้างช่างซ่อมนะครับเราเพราะเราสามารถทำเองได้ และประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ใหม่อีกนะครับ ใช้งานวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ซ่อมแซมอย่าง ซ่อมแล้วได้อย่างปลอดภัยนะครับ ห้านะครับฝึกทักษะในการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็หกนะครับเป็นพื้นฐานในการพัฒนาฝีมือของเราด้วยไปสู่ เป็นอาชีพสามารถเป็นอาชีพได้ด้วยนะ มาดูความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับ การซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ ควรคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับ หรืออันตรายที่เกิดจากการทำงานนะครับ มีข้อปฏิบัติคือ หนึ่ง ตรวจสอบสภาพของวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่จะซ่อมนะครับ ถ้าหมดอายุการใช้งานหรือชำรุดก็ไม่ควรนำมาใช้นะครับ มีความระมัดระวังนะครับ และไม่ประมาท ขณะใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับ เก็บอุปกรณ์นะครับ เก็บอุปกรณ์วัสดุเครื่องมือเครื่องใช้ในการซ่อมแซมให้เป็นระเบียบหลังจากการใช้งานไม่วางเกะกะบนพื้นนะครับ แล้วก็ถ้าได้รับบาดเจ็บจากการทำงานต้องรีบบอกผู้บอกครูหรือผู้ใหญ่ทันทีที่อยู่ใกล้นะครับ เพื่อจะได้ช่วยปฐมพยาบาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นสิ่งของที่อันตรายอย่างเช่นพวกมีดจะต้องดูต้องนักเรียนจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับดูอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองหรือคุณครูนะครับส่วนใบงานนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะเตรียมไว้ให้นะครับ ครับครับสำหรับการงานพื้นฐานอาชีพนะครับ ในเรื่องของงานช่าง คุณครูก็มีไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ